Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't. Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't. Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't. Gotta keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep it, gotta keep it, gotta keep it.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมก๊อฟเมกะโมโตครับ
ผมเบนซ์เมกะโมโตครับ
วันนี้มีรถน่ารักนะครับมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมอีกแล้ว
ครับ ใช่แล้วฮะ
นะฮะเมื่อวานเราปล่อยรถน่ารักไปหนึ่งคันนะคือเจ้า
ครับ Honda
Toyota เอ้ย Honda Crossroad นะครับตอนนี้ยังอยู่นะคุณผู้ชมแต่ Hyryder ติดจองแล้วเรียบร้อย
อ่ะ ใช่ ครับ ครับผม
ลงไปเมื่อวาน2คันแป๊บเดียวนะฮะเอาเป็นว่าวันนี้เรามีแบบน่ารักแบบคุณผู้หญิงน่าชอบ
เรียบร้อย ใช่
ผู้ชายก็ขับดีผู้หญิงก็ขับได้
ครับ
นี่ก็คือเจ้า Volkswagen นะครับ New Beetle
อ่าฮะ
ตัวนี้คุณผู้ชมต้องดูดีๆก่อนนะ
ครับ
ไม่ใช่ตัวรุ่นทั่วไปที่วิ่งกันอยู่บนถนน
ใช่ฮะ
บนถนนส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นตัว
ครับ
2.0 ตัวนี้มัน rare item ยังไงพี่เว้น
คันนี้นะเป็น 1.8 เทอร์โบ
มีน้อยคัน
ใช
นะค่รับเป็น 1.8 และมีเทอร์โบอีก
ครับ
มันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะให้พี่เบนซ์พาคุณผู้ชมเดินชมรอบคันตอนนี้เลยครับ
ครับ ต่อมานะฮะคุณผู้ชมครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับชมเจ้า VW Beetle คันนี้นะก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนเลยนะคันนี้เป็นปี 2002 นะคุณผู้ชมเป็นไงสีแดงแบบนี้เขาเรียกว่าสีแดงอะไรนะครับ
สีแดงแรงฤทธิ์พดพิษระวังหมดแรง
นั่นไง หรือสีแดงเหนียวซับนะคุณผู้ชมดูนะคันนี้นะผมต้องบอกเลยนะฮะความพิเศษมันก็คือเป็น
<laughs> ใช่
1.8 เทอร์โบนะฮะสีสันของเขาเนี่ย สวยงามสวยงามเลยนะสีสัน
ท่องไว้นะคุณผู้ชมต้องท่องเอาไว้ว่า
ใช่
1.8 เทอร์โบไม่ใช่ 2.0 ที่ลงขายกันอยู่ทั่วไป
ใช่ครับ อ่ะแล้วดูนี่ดู ได้ยินไหม
บางๆเลยนะ
ปังปังเลยโอ้โหอย่างกับไฟแช็ก
<laughs>
<laughs> คือต้องดูนะฮะรอบๆคันนะคุณผู้ชมนะครับคันนี้เดิมๆนะฮะมาพร้อมล้อเดิมนะล้อของเขาเป็นขอบ 16 นะฮะคุณผู้ชมได้อะไรรู้ไหมคุณผู้ชมได้ยางปี 2021
2021 เลยเหรอ
ใช่ 2021 อาทิตย์ที่
โอ้โห
3 2021
นี่คือยางใหม่เลยนะคุณผู้ชม
ใหม่ๆวิ่งวิ่งเลยดีกว่าฮะ
ใช้งานได้อีกยาวๆครับ
ใช่ฮะคุณลองดูดิตัวถังของเขาเนี่ยน่ารักนะ คือหลายๆคนนะฮะอาจจะมีความใฝ่ฝันว่าชอบรถโฟล์คเต่ารุ่นเก่าแต่ว่าอาจจะไม่ได้ครอบครองเพราะว่าถ้าบอกตรงๆเลยราคาแรงกว่าตัวนี้อีก
ใช่ ใช่
ทุกวันนี้นะ
โฟกเต่ารุ่นเก่าก็คือเริ่มจะจับต้องยากขึ้นทุกทีถ้าเป็นตัวตาหวานนะ
ใช่ครับผมราคาแรงกว่าตัวนี้แน่นอนนะฮะตอนนี้เพราะฉะนั้นนะหันมาเล่นตัวนี้กันเยอะแล้วนะครับคุณผู้ชมครับผมว่ามันเป็นรถที่น่ารักผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ดีนะคุณผู้ชมแล้วตัวถังของเขาคันนี้สวยมากเลยเดิมๆทุกอย่าง
ก็ต้องบอกคุณผู้ชายทั้งหลายนะครับที่มีภรรยาอยู่ที่บ้านอย่าเปิดคลิปนี้ให้ดูเด็ดขาด
ครับ เสียตังค์แน่นอน
เสียตังค์นะครับระวังระวังนะครับระวังเมียปล้นนะฮะ
<laughs> มาถึงด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายกันบ้างนะคุณผู้ชมลองดูดิฮะว่าที่ผมบอกว่าตัวถังของเขาเนี่ยสวยจริงๆหรือเปล่าสีสันของเขาเนี่ยสวยจริงๆหรือเปล่านะฮะคุณผู้ชมครับผมบอกเลยนะว่าของเขาเนี่ยทั้งตัวถังและสีนี่สวยมากๆนะฮะ
เงางามกันเลยนะครับ
ใช่ครับผมแบบ
ก็เอาง่ายๆว่าสีเต็มดีกว่า
ใช่
นะฮะ
สีแดงนี่เงาฉ่ำๆเลยนะขออนุญาตนิดนึงนะพี่ก๊อฟครับคันนี้นะภาษี4 ตุลา 2564
ก็ยังใช้งานได้อีกหลายเดือนอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับผมแล้วก็ต่อมานี่ของเขามีอะไรนี่ water guard คุณเห็นไหม
ยังอยู่นะ
ของ Volkswagen เลยนะฮะนี่มีตาโลโก้เรียบร้อยนะคุณผู้ชมครับผม
คือง่ายๆว่าดูดีมีชาติตระกูลนะฮะแล้วต้องบอกคุณผู้ชมด้วยว่าตอนนี้เนี่ย
ใช่
New Beetle นะครับฐานผลิตเนี่ยคือเลิกผลิตแล้ว
ใช่
คุณผู้ชมเก็บได้เลยรถพวกนี้ยังไงก็มีแต่ราคาขึ้นนะฮะ
วันหนึ่งของคุณมีราคาแน่นอนนะฮะรับรองนะฮะแต่เรื่องอะไหล่ยังไม่ต้องกลัวนะฮะเพราะว่าอะไหล่ก็ยังมีอยู่ตามท้องตลาดทั่วไปนะค่อนข้างเยอะนะครับ
ใช่ครับ มาถึงบั้นท้ายนะครับของเจ้า New Beetle คันนี้นะครับต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าบั้นท้ายยังอยู่ในสภาพที่สวยงาม
ครับ ใช่
นะครับแม้กระทั่งไฟท้ายนะไฟท้ายก็ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับคุณผู้ชม
ครับผม
โลโก้นะครับยังอยู่ดีมีสุขนะฮะ
ครับ
สวยงามนะครับ
คือผมว่ามันเป็นรถที่น่ารักมากๆเลยนะคือตั้งแต่หัวจดท้ายของเขาเนี่ยโค้งมนอย่างนี้นะฮะก็คือตามแบบฉบับของรถโฟล์คเต่าสมัยโบราณนะฮะซึ่งเดี๋ยวนี้รถที่ออกมาก็ไม่มีแนวนี้แน่นอน
ใช่ ใช่ คือตอนสมัยก่อนตอนออกมาใหม่ๆอ่ะไม่มีปัญญาจริงๆ
ใช่
จับต้องไม่ได้เลย
ใช่เพราะแพงมากนะฮะคุณผู้ชม
นะฮะ ใช่และตอนนี้ต้องบอกคุณผู้ชมด้วยว่าใครขับรุ่นนี้
ครับ
ก็มีแต่คนมอง
แน่นอน
นะฮะ
ใช่ฮะ
โอ้โห
ต่อมานะ
เดี๋ยวโชว์บั้นท้ายหน่อย
โอเคเดี๋ยวเปิดนะครับห้องเก็บสัมภาระนะสั่งงานจากรีโมทหรือว่าจะสั่งงานจากในรถก็ได้นะครับคุณผู้ชม ฟบเข้าไป เป็นไงฮะโล่งๆสะอาดตาไหมดูนี่ บางคนนะฮะอาจจะว่าพื้นที่มันเล็กไปหรือเปล่าเดี๋ยวก่อนผมให้ดูตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะว่าโอเครถนะฮะเขาเป็นไซส์มินินะฮะเพราะฉะนั้นห้องเก็บสัมภาระของเขาไม่ได้กว้างนะฮะแต่สามารถเพิ่มที่เก็บสัมภาระได้เดี๋ยวผมให้ดูใต้พรมก่อนดีกว่านะฮะ ใต้พรมอันนี้นะคุณผู้ชมเห็นไหม ล้ออะไหล่เดิมยังมีอยู่นะฮะ
ท้ายสวยนะ
ใช่
ดูสิ
ท้ายของเขาสวยมากนะคุณผู้ชมอ่ะต่อมานะฮะถ้าเกิดคุณผู้ชมถามว่าอ้าวแล้วมันเล็กแค่นี้เราจะเก็บสัมภาระพอหรือเปล่าจริงๆนะผมบอกเลยว่าพอนะเพราะว่าเบาะเขานี่สามารถพับลงไปได้คุณดูนะ เห็นไหม ฟึบ
โอ้โห
เห็นไหม
ก็เก็บของได้เยอะนะ
ใช่ครับมันสามารถพับได้นอนไปเลยนะฮะคุณผู้ชม
ใช่นะฮะแต่ก็คือไม่ได้เยอะเท่าแบบพวก Harrier อย่างที่เรารีวิวไม่ใช่นะ
แต่ผมถือว่าเยอะนะสำหรับรถเล็กๆขนาดนี้ไซส์มินิขนาดนี้ผมถือว่าเยอะมากนะฮะคุณผู้ชมก็ยังเก็บของกันได้นะฮะ
ใช่ ใช่ เอาขึ้นมาเดี๋ยวพี่เบนซ์ปิดท้ายเดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรอีกนิดนึง
อ่ะ
คุณผู้ชมครับ
ครับ
2.0 กับ 1.8 เทอร์โบ
แตกต่างกันตรงไหน
มันแตกต่างกันตรงไหนนี่ผมจะให้คุณผู้ชมดูตรงนี้
ครับ
บัญญัติศัพท์เองเลยแล้วกัน
อ่ะ
ตัวนี้มันเป็นวิงหลัง
ใช่
นะฮะ
ครับ
ตรงนี้เห็นไหมเป็นร่องเนี้ย ถ้าเกิดคุณผู้ชมขับในความเร็วผมจำความเร็วไม่ได้ต้องขอโทษด้วย มันจะกางขึ้นเอง
ใช่มันจะยกตัวขึ้นเองนะฮะ
ก็คือมีปีกอะ
เหมือนเป็นสปอยเลอร์นะฮะเพื่อให้กดท้ายไว้ตลอดเวลา
ใช่ และอันนี้ก็คือยังใช้งานได้ปกติ
ครับผม
นะครับการันตีให้กับคุณผู้ชม นะฮะ
มาถึงขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างดีกว่านะฮะคุณผู้ชมครับอย่างที่เราบอกนะครับคุณผู้ชมนะว่าจริงๆแล้วในท้องตลาดที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยส่วนมากจะเป็นตัว 2.0 นะฮะแต่คันนี้ผมบอกเลยขุมพลังเครื่องยนต์ของเขาพิเศษตรงที่เขาเป็น
ใช่
1.8 เทอร์โบนะฮะคุณผู้ชมคือเครื่องคันนี้ติดมาจากโรงงานกับรถคันนี้อยู่แล้วนะฮะ
ซึ่งเป็น rare item กว่านะ
คุณผู้ชม ใช่ฮะแล้วก็จะเป็น5 speed เกียร์5 speed นะฮะ
ใช่ครับ
เราต้องบอกเลยว่าคันนี้ไม่เคยติดแก๊สไม่เคยดมแก๊สเลยนะฮะคุณผู้ชมเห็นไหมเครื่องสวยๆใสๆแบบนี้คุณดูดิคุณดูดิสวยไหมใสไหม
นะ ห้องเครื่องไม่มีเยิ้มนะคุณผู้ชม
ผมว่า ใช่ผมว่าเครื่องเขาสวยและสดมากๆนะคุณผู้ชมรับประกันเลยนะฮะว่าเดินทางไกลได้น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอน มาถึงภายในรถยนต์คันนี้กันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งด้านซ้ายครับ
แผงประตูฝั่งด้านซ้ายนะครับยังอยู่ในสภาพที่สวยงามอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
ดูสิ สีแดงแรงฤทธิ์
ใช่ฮะ
นะครับ
โอ้โห
ทุกอย่างอยู่ดีนะครับไม่แตกไม่หักแล้วก็ลำโพงยังสวยงาม
ใช่ฮะ ใช่ครับ
นะครับไฟตรงประตูยังติดอยู่นะฮะ
ครับผม
โอ้โห
ต่อมาฮะระบบไฟฟ้าครับ
ขออนุญาต test ระบบไฟฟ้าครับ
ครับ
เริ่มจากปรับลงครับเรื่อยๆเลยนะครับ ขึ้นครับ ขออนุญาตลงอีกสักรอบครับ เมื่อ test กระจกมองข้างไฟปรับไฟฟ้านะครับ
ครับผมปรับไฟฟ้านะฮะซ้ายครับ ขวาครับ ขึ้นครับ ลงครับผม
สมบูรณ์นะครับ
เป็นยังไงกันบ้างฮะคุณผู้ชมต่อมานะฮะมาดูภายในกันบ้างนะคุณผู้ชมฮะภายในนะฮะคันนี้เขาต้องเรียกว่าเป็นเบาะหนังแท้เดิมๆนะฮะจากโรงงานนะคุณผู้ชมลองดูเบาะนะสภาพเบาะนะของเขาไม่ได้ขาดนะคุณดูเป็นรอยย่นของหนังแท้นะฮะเป็นปกติ
อันนี้คือรอยย่นเนี่ยเป็นปกติซึ่งมาจากโรงงานนะครับคุณผู้ชม
ใช่ ใช่ใช่ใช่ฮะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเข้าใจผิดไปซื้อคันไหนถ้าเป็นหนังเดิมก็มีรอยนี้แหละ
ใช่ครับคุณผู้ชมฮะเบาะนะยังถือว่าสวยอยู่นะปีกเปิดทุกอย่างแน่นนะฮะทั้งเบาะนั่งนะครับพนักพิงเห็นไหมโอ้โหสวยงามคือแน่นมากๆเบาะเขาค่อนข้างห่อและกระชับตัวมากๆนะคุณผู้ชม ต่อมาที่แดชบอร์ดหรือคอนโซลหน้าคุณดูดิ การดีไซน์ของเขาอะผมว่าเขาล้ำสมัยมากๆเลยนะ
ยังดูสปอร์ตเลยนะโอ้โหผมชอบมากเลยดีไซน์แบบนี้
คุณดูดิ คอนโซลเขาใหญ่มากกว้างเต็มตาเลยคุณดูดิโหสวยๆงามๆแบบนี้โอ้โหเป็นไง
คือขับแล้วมันมุมมองมันดีอ่ะ
ใช่นะฮะคือมุมมองมันได้เลยนะฮะคุณผู้ชมลองดูนะฮะคอนโซลกลางของเขานะฮะทุกอย่างนะวิทยุคุณจะได้เป็น Pioneer นะครับ MP3 นะครับผมระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ5 สปีดอย่างที่เราบอกไว้นะฮะคุณผู้ชมครับทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมของเดิมทุกอย่างยังอยู่ครบๆนะฮะ
เท้าแขนก็มีนะคุณผู้ชมนะ
มาถึงแผงประตูฝั่งด้านขวาคนขับกันบ้างนะฮะคุณผู้ชม
แผงประตูฝั่งคนขับนะครับคุณผู้ชมนะครับสียังอยู่ในสภาพที่เงางามอยู่นะครับ
ครับ
ปุ่มเปิมยังสวยงาม
อ่าฮะ
นะครับ แผงลำโพงนะครับยังสวยงามอยู่
ครับผม
อาจจะมีคราบเลอะๆเทอะๆนิดหน่อยเดี๋ยวตรงนี้ผมจะจัดการเคลียร์ให้นะครับคุณผู้ชม
ครับ
ไฟด้านล่างยังอยู่นะครับตรงขอบประตู
ครับ
หนังตรงนี้มีรอยย่นอยู่นิดนึงครับคุณผู้ชมครับ นี่ นิดนึงนิดหน่อย
ครับ
นะครับก็เดี๋ยวจะพยายามจัดการเคลียร์ให้
ครับ
นะครับอันนี้ให้เห็นสภาพกันสดๆไปก่อน
ต่อมานะฮะเทสระบบไฟฟ้าครับ
เริ่มจากลงนะครับลื่นๆเลยครับ ขึ้นครับ ขออนุญาตลงสักรอบครับเพื่อเทสกระจก มองข้างปรับไฟฟ้านะครับ
ครับ
เริ่มจากขวาครับ ซ้ายครับ ขึ้นครับ แล้วก็ลงครับแล้วสามารถพับได้อีกนะครับนี่
โอ้โห
ใช้งานได้
สมบูรณ์
เรียกได้ว่าสมบูรณ์จริงๆนะฮะต่อมานะฮะเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดก็คือเบาะคนขับนั่นเองนะคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมลองดูเบาะคนขับนะฮะเบาะคนขับนะฮะหนังนะครับโอเคอาจจะมีเล็กน้อยนะฮะคุณผู้ชมเห็นไหมตำหนิผมชี้ให้เห็นเลยนะฮะเล็กน้อยเท่านั้นนะมีแค่นี้นะ
มันจะอยู่ตรงซอก นะตรงซอกไม่น่าเกลียดนะไม่น่าเกลียด
ไม่น่าเกลียดนะ ไม่น่าเกลียดนะคุณผู้ชมครับผมนอกนั้นเบาะทุกอย่างหนังทุกอย่างเนี่ยยังไม่แตกนะฮะไม่ได้แตกไม่ได้ขาดนะครับ
เป็นรอยพับของเขานะเป็นรอยพับของเขา
ใช่ครับ พนักพิงของเขายังอยู่ในสภาพ
แล้วก็ตรงนี้ก็นี่ตรงนี้นิดนึงตรงนี้นิดนึงเป็นคราบเป็นคราบ
เป็นคราบนะไม่ได้แตกไม่ได้อะไรนะฮะคุณผู้ชมฮะปีกเปิ่งเขาก็ยังแน่นอยู่นะครับสวยสมบูรณ์นะฮะ
ใช่ ก็คือผมถือว่าได้รถสวยเลยแหละ
ใช่ครับผม
นะฮะ
ต่อมาที่พวงมาลัยของเขากันบ้างนะพวงมาลัยของเขานี่เป็นพวงมาลัยเดิมติดรถเลยนะครับคุณผู้ชมฮะสภาพสวยงามนะฮะคุณผู้ชมครับโลโก้ทุกอย่างยังอยู่ครบนะฮะมีตำหนิการใช้งานก็คือมือจับเล็กๆน้อยๆคราบดำๆนะฮะคุณผู้ชมครับผม ต่อมาที่ด้านไมค์ดิไมค์คือต้องบอกว่าเขาออกแบบมาได้น่ารักมากๆนะเป็นโค้งๆกลมๆนะฮะคุณผู้ชม
ใช่
ซึ่งเราไม่ค่อยได้เห็นกันนะไมค์ทรงนี้
ใช่
ไมค์ของเขายังสวยๆใสๆอยู่เลยนะคุณผู้ชมครับคันนี้นะฮะวิ่งมาเพียง 123,434 กิโลเท่านั้นร้านเราขายแต่ไมค์แท้ๆยืนยันการันตีว่าไม่มีการกรอไมค์นะฮะคุณผู้ชมครับ
อ้าวตรงนี้ยังมีอีกพี่เบน
ต่อมานะฮะขออนุญาตนิดนึงนะฮะ water temp นะครับผมก็คือวัดอุณหภูมิความร้อนนะครับส่วนตัวนี้น่าจะเป็นวัด boost turbo ของเขานะฮะนี่เดี๋ยวผมได้ลองให้ดูนะฮะ
โอ้โหไม่ต้องลองแรงมากนะเมื่อวานอุ้มพาใจวายแล้วทีนึง
นั่นสิฮะ ต่อมากันดีกว่านะคุณผู้ชมครับผมห้องโดยสารด้านหลังนะครับถามว่าพอเพียงไหมนะครับคุณผู้ชมลองดูนะฮะผมบอกเลยนะว่าเนื่องจากว่ารถเป็นไซส์มินินะฮะคุณผู้ชมก็การที่เรานั่งนะก็ไม่ได้สบายมากนะฮะแต่ก็
ใช่เพราะว่าตัวเราจะค่อนข้างจะตรงนิดนึง
ใช่แต่ถามว่าอึดอัดไหมไม่ได้อึดอัดนะนั่ง 4คนผมว่านั่งได้นะฮะคุณผู้ชมครับผมต่อมาลองมาดูที่เบาะกันดีกว่าคุณผู้ชมเห็นไหมเบาะหลังนะเบาะหนังแท้นะต้องบอกเลยว่าสวยๆเลยนะทุกอย่างฮะได้ของเขาเนี่ยไม่ได้มีร่นอะไรเลยนะเบาะทุกอย่างของเขาไม่ได้มีแตกไม่ได้มีขาดอะไรเลยนะฮะแล้วก็สิ่งที่ผมชอบมากคืออะไรนะพี่ก๊อฟฝั่งนี้นี่
อ่า อ่า
คือเขายังมีสีตัวรถเข้ามาเพื่อตัดกับภายในสีดำมาเบรกไว้อะเพื่อให้ดูว่ามันสปอร์ตนะฮะ
ใช่ใช่ ใช่ นี่แหละเสน่ห์เขาเลย
ใช่สวยงามมากๆนะลำโพงทุกอย่างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ฮะแล้วก็พนักพิงทุกอย่างเนี่ยโอ้โหผมว่าสมบูรณ์แบบเลยนะฮะนี่ผมสูง170นะนั่งไม่ได้อึดอัดนะ
อ่า
นั่งได้นะฮะ4คนไกลๆก็นั่งได้นะฮะ
ถึงช่วงทดลองขับจริงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมกับพี่เบนซ์ก็อยู่ในเจ้า
ครับ
New Beetle 1.8 Turbo คันนี้นะฮะ
ครับผม
โอ้โหมิติรถมันได้อ่ะ
น่ารัก
ใช่น่ารักนะฮะให้ดูภายใน นี่
แล้วก็ขับค่อนข้างง่ายนะ
สวยงาม
เนื่องจากว่ารถบอดี้ไม่ได้ใหญ่
อ่าฮะ
นะคุณผู้ชมผมว่ามันขับง่ายเลยนะ
ออกแนวสปอร์ต
คือเอาตรงๆเลยเนี่ยเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ขับเลยนะ
เหรอคุณไม่เคยขับเลยเหรอ
ใช่ ไม่เคยแต่ก่อนพี่ก๊อฟใช้อยู่คันแดงใช่ไหม
โอ้โห ใช่
ยังไม่เคยขับเลยคันนั้นอ่ะ คื
<laughs>
อเพิ่งขับนี่เอาแบบความรู้สึกคนเพิ่งเคยขับเลยนะขับง่ายมาก
คือรู้ป่ะเมื่อก่อนที่ใช้เนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม จะเอาดึงดูดเด็กอ่ะดึงดูดสาวๆอ่ะ
<laughs>
เพราะว่าสาวๆเห็นแล้วชอบ
แล้วได้ไหม
ไม่ได้เลย
<laughs>
เละเลยเมียอยู่ด้วยไงจะได้ได้ไงแล้วคุณก็นี่แล้วจะบอกว่าเวลาใครเขาเจอรถเก่ารถเต่าเมื่อก่อน
เออ อ่า
สาวๆก็จะชอบหยิกไง
อ่าใช่
เจอรถเต่าจะชอบหยิก
<laughs> แต่หยิก
มันได้ตรงนี้แหละ
สาวหยิกนะฮะแต่เมียถีบนะ
ใช่ <laughs>
เอางี้อ่ะโอเคเป็นรถที่ขับง่าย
ใช่
ผมขับครั้งแรกนะรู้สึกขับง่ายเลยแล้วรถเล็กกระทัดรัดนะฮะคุณผู้ชมการขับขี่ของเขาช่วงล่างคันนี้ผมบอกเลยว่าดีเลยนะ
ไม่ดีได้ไงเจ้าของเก่าก็ทำมาตั้งหลายตังค์ช่วงล่างอ่ะ
<laughs> ถึง
เพิ่งทำด้วย
คือต้องบอกว่ามันดีมากช่วงรถไม่ได้แข็งกระด้างแบบกระด้างไม่ใช่นะยังมีความนิ่มนวลของเขาอยู่นะ
ใช่
แล้วก็
ก็ผมจะบอกพี่เบนซ์ก่อนรถNew
อ่ะ
Beetle นะช่วงล่างถ้าเกิดทำไม่ถึงนะ
อืม
มันจะป้องแป้งก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
อ่าอ่า
เพราะผมเคยใช้มาแต่อันเนี้ยเขาลงทุนทำช่วงล่างแบบ
อ่า
ไม่งั้นคุณขับไม่นิ่งขนาดนี้หรอก
เออขับนิ่งนะ
ใช่
ขับดีเลยอ่ะแต่ว่า
นี่เทอร์โบมาโอ้โหย
เฮ้ยโห มันดึงเบาะผม
โอ้โหย โอ้แรงเว้ยเฮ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 ้ย
เฮ้ยหูยหูยหูยอย่างมันน่ะ
เฮ้ย ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนผมไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมได้ยินหรือเปล่า เวลาถอนคันเร่งมันจะมีเสียงเทอร์โบ blow off อะคายออก
blow off ใช่
อย่างนี้เลย
วิ่งอย่างมันนะคือตอน boost เทอร์โบทำงานนะมันดุ้งปู๊ดเลยโอ้โห
ได้ได้ ใช่ โอ้โห
คือต้องบอกว่า อัตราการเร่งเนี่ยดี ดีเลยนะดีเพราะว่าเขามีเทอร์โบเข้ามาช่วยด้วยนะถึงจะเป็น
ใช่
1.8 นะแล้วก็ เกียร์พูดถึงเกียร์บ้างเกียร์ต่อ smooth
อ่า
smooth แบบว่าไม่รู้สึกว่ามันเปลี่ยนเกียร์ต้องบอกอย่างนี้เลยนะฮะโอ้โห
เออ โอ้โห คุ้มค่าจริงๆนี่
ใช่ฮะแต่ผมไม่สามารถถ่ายให้คุณผู้ชมดูได้อย่างหนึ่ง
เครื่องเสียงดังดีด้วยนะเพราะมันอยู่ในมิติรถที่มันโป่ง
อ่ะ นิดนึงนิดนึง
ลองเปิดนิดนึง อ้าว
อย่างที่บอก
ดังดีนะ
ผมไม่สามารถถ่ายอะไรให้คุณผู้ชมดูได้รู้ไหมวิ่งหลัง
อะไรนะ
วิ่งหลัง
อ๋อวิ่งหลังมันถ่ายไม่ได้อยู่แล้วเราทำความเร็วไม่ได้ตอนนี้
ผมถ่ายไม่ได้ไง ใช่
จริงๆถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะถ้าเกิดจำผิดต้องขออภัยมันจะอยู่ในความเร็วที่120ขึ้นไป
ครับ
ตอนนั้นใช้ออดี้อยู่
เราคงต้องขึ้นทางด่วนกันนะถ้าอย่างนั้น <laughs> แต่ก็ถ่ายคุณผู้ชมดูไม่ได้ไงแต่ว่ามันใช้งานได้แน่นอนนะ
ใช่ ใช่ นี่จะให้ดูด้านหลังนะคุณผู้ชมนี่ผมนั่งอยู่ด้านหลังนะ ไม่ได้รู้สึกว่ามันลำบาก นี่ โอ้โห มิติมุมมองรถดีมากอ่ะ
ขับดีแล้วคันเร่งเขานิ่มเลยนะ
ดูดิ โอ้โหโอ้โห
อุ้ยมันว่ะ
เอ้ย
เฮ้ยมันว่ะมันว่ะพี่ก๊อฟมันว่ะมันจริงๆว่ะ
มัน จริงไม่งั้นราคามันจะแตกต่างกับตัว 2.0 เหรอ
เฮ้ยมันเฮ้ยเป็นรถที่ขับสนุกมาก
ถูกไหม ใช่ใช่
ขับมันมาก
1.8 เทอร์โบนะครับคุณผู้ชมจำคำนี้เอาไว้นะครับ
โอ้โห
ซื้อทั้งทีเล่นทั้งทีต้องซื้อดีๆ
ใช่ใช่ฮะทีเดียวจบ
นะฮะ ส่องอีกรอบ
แอร์เย็นเย็นมากเลยแอร์ขออีกหน่อยเถอะสนุก
โอ้โหรู้สึกจะชอบแล้วเราเนี่ย
โอ้ยนุกนี่นุกนี่วิ่งดิ
โอ้โหโอ้โห เอ้ย
โอ้ดูดิดูดิ
โอ้ยพอแล้วโอ้ย
อุ้ย
โอ้โห
ยังมันเลยอะวิ่งอะ
จากแอร์เย็นๆนี่กลายเป็นเหงื่อตกเลยเนี่ยโอ้โห
โอ้วิ่งสนุกมากพี่ครับ
วิ่งดีมากว่ะ
วิ่งสนุกมากและช่วงล่างเขาเกาะเลยนะช่วงล่างเขาเกาะเลยนะโอ้โหเห็นรถอย่างนี้ผม
จริง ยอมรับเลยใช่ ยอมรับเลย ใครมาลองแล้วบอกรถวิ่งไม่ดีนะผมให้ค่าเสียเวลาคุณกลับบ้านด้วย
โอ้โหยังมันอะติดใจแล้วเนี่ย
จริง <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเจ้า Vw New Beetle คันนี้
ครับผม
1.8 Turbo
ครับ
คุณผู้ชมนะครับทำการบ้านก่อนไปเช็คราคาก่อนว่า 2.0 ธรรมดาเนี่ยเขาขายกันอยู่เท่าไหร่
ครับ
1.8 Turbo เขาขายกันอยู่เท่าไหร่เอางี้ดีกว่า หลายๆคนถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้เช็คนะผมจะพูดคร่าวๆให้ก่อน ตัว 2.0 ธรรมดาเนี่ยราคาตลาดก็จะอยู่ 40 กว่ายัน 40 ปลายแล้วแต่สภาพ ตัว 1.8 Turbo นะครับอยู่ในราคา 700,000 กว่าขึ้นไป
ใช่ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมกะโมโตคอนเซปต์เรา
ครับต้องเปิดถูกกว่าคนอื่นอยู่แล้ว
700,000 กว่าไม่ต้อง <laughs> เขาจะด่าบุปการีอีกไหมเนี่ย เอาไป 699,000 บาทเท่านั้นคุณผู้ชมซื้อสดลดได้
ถูกมาก ครับผม
จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยจัดไฟแนนซ์ก็ต้องขออภัยด้วยว่าลดไม่ได้นะครับแต่เรามีบริการไฟแนนซ์ให้นะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบก็ติดต่อเข้ามานะครับซื้อให้ทันโทรให้ทันจองให้ทันช้าอดห้ามโวยเด็ดขาดแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับเมกะโมโตครับอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์กด Subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้านเมกะโมโตนะครับ